ปลาเยอะมากอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรรู้ไหมลูก พี่เตอร์นี้ปลาอะไรรู้ไหมลูก เขาเรียกว่าปลาคาร์ฟ พูดสิลูก ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟกินไอติมไหมคะ ได้ไหม มันทำปาก มันทำปากอะไรอ่ะ ปลาคาร์ฟทำปากอะไร ทำไง ปาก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  ได้อะไรมาลูก
นี้นอน
ไหนขอแม่ดูหน่อย นี่คืออะไรลูก
เจเจนำตะ
นม ปลาหิวนมเหรอคะ
โอ้ใหญ่มาก
งั้นเราป้อนขวดนม ป้อนนมให้ปลากินเลยไหม หิวนมกันเหรอจ๊ะเนี่ย หิวนมกันเหรอจ๊ะ
อ้าว
อ้าวแย่งกันดุบจับดุบจับดุบจับ
อ้าวเย้จับจุกตับจุกตับ
โอ้โห แย่งกันเลยเหรอ
จุก
เอาตัวไหนดีเนี่ย อุ้ยตัวนี้เก่งมากเลยอ่ะ ดูจุ๊บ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 
อะไรไหม
ได้ไหม ตัวไหน ตัวไหนดี
อันนี้
นะโอ้จุ๊บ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  อร่อยไหม ตัวไหนตัวไหน พี่เตอร์พี่เตอร์ร้องไห้บ้างไหมลูก ดูดแรงมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เตอร์ พี่เตอร์ดูปลาที่ ปลากินนมเนี่ย อุ้ย ปลามันหิวแน่เลยมั้งลูก ปลามันเป็นเบบีเลยอะเนี่ย
เยี่ยงจัง
จัง จัง งั้นพี่เตอร์ขึ้นมานั่งกับแม่ ระวังตก เออ
วันนี้ไม่จริงเลย
อะไรนะลูก
อันนี้ไม่จริงเลย
ตัวนี้ไม่กินแล้วมันอิ่มแล้วมั้งลูก
อันนี้ไม่จริงเลย อันนี้ไม่จริงเลย
ปลามันอิ่มมาก
เอาลิงกัน ตักไปแกเจ๊นะไม่ไปค่ะ